สวัสดีเจ้าทุกๆ คน มา วันนี้กิ๋นข้าวตอนเจ้า ผัดถั่วลันเตาหวานใส่กุ้งนะเจ้า นี่ กุ้งตั๋วใหญ่ๆ ต้มยำขาหมู วันนี้มีผักกับนะ บ่ฮู้จะไปกับอะหยัง วันนี้กิ๋นข้าวสวยนะเจ้า ช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อย ใก้จะไปเจาะเลือดละ อาทิตย์หน้าก็ไปเจาะเลือดละเจ้า ช่วงนี้ก็กิ๋นข้าวสวยไปก่อนนะเจ้าเนาะ ทุกๆ คน มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ต้มยำซดน้ำฮ้อนๆ ต้มยำขาหมู อยากหื้อกิ๋นมาหลายวันแล้วเจ้า หันเปิ้นกิ๋น ได้ซดน้ำฮ้อนๆ มั่ง ผัดถั่วลันเตาหวาน ไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้าทุกๆ คน สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า วันนี้มาเพื่อ วันนี้บ่ได้กิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า แต่ก็อยากหื้อกิ๋นกั๋นนะ แต่ว่างดสะมั่ง เพราะว่าอาทิตย์หน้าเจาะเลือด ไปดูผลเลือดก่อน ถ้าผลเลือด กว่าผลเลือดออกมา หมอหื้อกิ๋นยา เราต้องดูแลสุขภาพช่วงนี้ก่อนพบแพทย์ ต้มยำขาหมูนะเจ้า ผัดไอ้ก็ ถั่วลันเตาหวาน กุ้ง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าทุกๆ คน นี่กิ๋นข้าวสวย ข้าวสวยช่วงนี้เอาอันหยังก็ เอาข้าวมันปูมาใส่มั่ง เอาข้าวกล้องมาใส่มั่ง เพราะว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อย เดี๋ยวก็เปลี่ยนมั่ง เอาอัน กิ๋นข้าวขาวมั่ง <laughs> จริงๆ กิ๋นข้าวขาวลำอะ แต่ว่าเฮาก็ดูแลสุขภาพพ่องเนาะ แซ่บขนาดเลย ซื้อขาหมูมาตะวา ขานึ่ง จะไปต้มหมดนะ มากิ๋นตวยกั๋น เปื่อยก๋ำลังดี ต้มในอันเตาถ่าน ถั่วลันเตาหวานนี่ กรอบนี่นะ ไป เจอพริกไปหนึ่งเม็ด เผ็ดขนาดเลย กรอบหวาน อีกหน่อยต๋อนช่วงอะ หน้าหนาวอะ ถ้าไปตางบนดอยนะ โอ้ ถูก กุ้งนี่บ่ค่อยจะขาดตู้อะ แต่กุ้งตรงที่มันตั๋วใหญ่ๆ แต๊ก็บ่มีอะ มีประมาณเนี้ย นี่คือใหญ่สุดแล้วนะ เพราะเฮามาอยู่ใก้ทะเลเนาะ ถ้าไปเจอก็ซื้อมาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ กระดูกหมูเปื่อยอยู่จ้ะ แต่ก่อนไปซื้อถ่านตี้อัน ตาคนนั้นเปิ้นเผาขายเนาะ สั่งมาเป๋นประจ๋ำอะ ซื้อมาตุนไว้ ว่าอันถ้าเปิ้นแก่มาเปิ้นก็หยุดแล้วเนาะ แต่นี่เปิ้นหยุดละ หยุดหลายปี๋ละ จริงๆ เฮาตุนได้ก็หมดละ วันก่อนไปเนี่ย ขอแบ่งของน้องบ่าวมา น้องบ่าวเปิ้นซื้อมาขายเนาะ ตี้บ้านเปิ้นเป๋นร้านขายของชำ มันก็ขายทุกอย่างอะ ขายแก๊ส ขายแก๊ส ขายถ่าน ขายทุกของเยอะ เวลาเฮาต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย เฮาบ่ต้องไปใจ๊แก๊สอะ มันใจ๊เต๋าถ่านแค่ครึ่งเต๋าเองก็เปื่อยละ มอง แต่ถ่านจะแตกหน่อย <coughs> น้อยสักกำ แตกเยอะ ถ้าใผตี้มีของตี้มันเป๋นเชื้อเพลิงนี่ อาจจะอันตรายเหมือนกั๋นนะ ใช้ไปแล้วก็จะ แต่ซื้อของตานเนี่ยมันบ่แตกนะ เปิ้นใจ๊ไม้มะขาม แต่ถ่านนี่ก็แดงดี แต่มันแตกแล้ว ความฮ้อนจะดีอะ ซดน้ำ ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ แซ่บ ถั่วลันเตานี่อย่าไปผัดเละนะ ผัดมันกรอบๆ อร่อย ปกติของมันมันก็กรอบอยู่แล้วนะ แต่ก่อนต๋อนมาอยู่นี่ใหม่ๆ อะ มาอยู่ในหมู่บ้านนี่ เฮาเป๋นคนตี้เกิดในหมู่บ้านนี่น่ะ <coughs> มา แฟนมาซื้อ เปิ้นมาซื้อตี้ มาปลูก มาอยู่นี่ อยู่ใก้เมืองเลย ใก้ตี้ทำงานเนาะ บ้านเกิดแต๊ๆ ก็เลยไปประมาณ 11 12 โลอะ แป๊บเดียวขับรถอะ แต่ว่า พอมาอยู่นี่ ต๋อนอยู่ใหม่อะ แม่น้ำ มันอยู่บ่ไก๋แม่น้ำเนาะ แม่น้ำเลยไปนี่หน่อย แม่น้ำเจ้า แม่น้ำวัง พอเถิงหน้าฝนไปได้ ต้องเตรียมตั๋วเนาะ กั๋วน้ำท่วมบ้าน น้ำจะปิงตะลิ่งเนี่ยเต็มเลยนะ ถ้ามันมาน่ะ ฝนตกขนาดนี้นี่ โอ้ ตรงตี้ทางเดินตี้เลาะแม่น้ำนี่ น้ำจะเต็มเลยอะ แล้วก็จะมีรถประกาศ รถของเทศบาล ใผตี้อยู่ในแม่น้ำ หรือใก้แม่น้ำวังนี่ ต้องเตรียมเก็บข้าวของเลย <laughs> แต่ก่อนลูกไปโรงเรียนเนาะ อยู่อีกฝั่ง ฝั่งด้านโน้นนี่ โรงเรียนอันเนี้ย อยู่ฝั่งปุ้นน่ะ เปิ้นจะประกาศแล้ว ใผตี้ลูก โรงเรียนเปิ้นเลิกแล้วเน่อนี่นะ มาฮับลูกไง เพราะเปิ้นกั๋วว่า แล้วน้ำท่วมมันไปบ่ได้ไง แต่ก็มาอยู่นี่หลายปี๋แล้วนะ ตั้งแต่แต่งงานก็อยู่นี่เลยไง ทุกๆ คนก็เกิดตี้เนี่ย แต่ว่ามาอยู่นี่ มีท่วมอยู่ปี๋เดียว ปี๋ 47 เนาะ มันท่วมเข้ามาในบ้านเลยน่ะ กึ่งน่องอะ กึ่งน่องเข้าบ้านน่ะ แต่ก่อนหน้านั้นบ่เกยท่วมสักเตื้อ คนจะเป๋นอยู่บ้านตี้ต่ำอะ มันจะท่วมทุกปี๋ แต่เดี๋ยวนี้ฝนตกจะได้น้ำก็บ่ใจ้นัก น้ำในแม่น้ำอะ <coughs> ขึ้นมาบ่เถิงฝั่งเลยอะ คือมันสักครึ่งครึ่งนั่นน่ะ แต่ก่อนยังต้องฝนตกเนี่ย มันน้ำวังเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นเอาผันน้ำเอาไปใจ๊ตางเหมืองแม่เมาะน่ะ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีน้ำแห้ง ก็จะมีช่วงหน้าฝนตี้มันจะตกก็คือเดือนกันยา ปี๋นั้นเดือนกันยาพอดีอะ ตี้ 30 กันยาจ๋ำได้อยู่ <laughs> ตี้น้ำท่วมบ้านน่ะ โอ้ ขนาดเฮาเตรียมเอากระสอบทรายมาปิดหน้าบ้านก็ยังบ่จะอยู่น่ะ มันเข้ามา มันมา คือมันอีกด้านนึ่งมันก็จะต่ำเนาะ มันเป๋นแม่น้ำวางแล้วเป๋นถนน มันมาด้วยถนนน่ะ นั่นนี่ก็มาถนนนี่ ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่มันก็บ่เมิน พอต๋อนก๋างคืนมามันก็แห้งอะ อย่างเงี้ย มันเหมือนกรุงเทพฯ เนาะ มันบ่ได้ขังเนาะ พอฝนหยุด พอน้ำมันไปแล้ว แต่ช่วงนั้นมันเป๋นเพราะว่า ไอ้เขื่อนน่ะ ประตู๋ปิดน้ำ ประตู๋ปิดเปิดของเปิ้นมันเสีย จะได้บ่ฮู้ เปิ้นบ่น่าสามารถปิดเปิดจะได้ ได้บ่ฮู้ มันก็เลยออกมาเยอะไง เนี่ย มันมีปัญหา มีแต่เดียวน่ะ ตู้เสื้อผ้านี่บ่มีอะ ตู้ตี้เป๋นไม้ เปิ้นฮ้องก็เป๋นไม้อัดเนาะ มันจะเป๋นตู้ ประเดี๋ยวนี้มันจะเป๋นไม้อัดเนาะ เสียหายหมดอะ เอาทิ้งหมดเลย ใจ๊บ่ได้ เตียงเติงหยัง ตู้โชว์ ตู้หยังซื้อมา เสียหายหมด มีแต่ไม้สักอะตี้มันอยู่ได้ เพราะมันเป๋นหยังเนาะ เนี่ย อู้แล้วก็อย่าเล่ายาว ไป อิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น เฮาจะเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอดไปนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า